สวัสดีจ้า กินดักแด้ กินดักแด้ไปไม่ถึงห้านาที ปกติเป็นคนที่แพ้อยู่แล้ว แค่พึกของ พึกอันนี้ พึก ผึ้งตัวผึ้งอ่อนๆ ผึ้งต่อ ผึ้งอะไรต่ออะไร ผึ้งดักแด้ ผึ้งจิ้งหรีด ผึ้งอะไรต่ออะไร ก็แพ้ ก็คิดว่าไม่ได้กินนานแล้ว ก็คิดว่าน่าจะหายว่างั้น ก็ไปนัดเจอแบบนี้ เจอมา หลานอยากกินด้วย ไอ้เราก็ว่าจะซื้อมาชิมด้วยว่าเรายังดีอยู่ไหม อยาก เราคิดว่าเราหายแล้วว่างั้นเถอะ ก็ลองดูสิ นี่จ้ะ ก็เกิดเป็นอาการอย่างนี้จ้ะ หน้าก็จะบวมคันเป็นติ่ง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 เลยจ้ะ ทั้งตัวเลยจ้ะ เราก็นึกว่าเราดีขึ้นแล้วหายแล้วที่ไหนได้ คันถ้าเยอะเลยจ้า นี่ <laughs> ตัวนี้หอมมันอร่อยมาก แต่ฤทธิ์ดีมากเลยจ้ะ บอกเลยนะ เตือนเลยนะว่าคนที่แพ้นะ
ห้ามกิน
ห้ามกินเลยนะ ลองมันแล้วก็ตัว ห้ามกินเลย เตือนภัยใกล้ตัวเลยจ้ะนี่ การกิน ถ้าคนแพ้จัดๆนะ ของป้านี่ยังแพ้ไม่เยอะนะ คือสมัยก่อนนี้ที่แพ้เนี่ยหลอดลมต้องไปหาหมอ ไปโรงพยาบาลเลย หลอดลมบวมปิ้น ปิด ปิด หลอดลมบวมมันปิด หายใจไม่ออก ต้องไปให้ เขาเรียกอะไรนะ ออกซิเจน ต้องไปให้ออกซิเจนเนี่ย แต่วันนี้คือแค่คัน แต่ว่ากินน้อยด้วยไง วันนี้คือว่ากินน้อย กินแค่ประมาณห้าตัวได้มั้ง น่าจะห้าตัวได้ ทีนี้ว่า เราก็เลยเหมือนรับ รับสารไปน้อย ก็เลยคันน้อย คือแค่เป็นติ่งติ่งคัน คันแบบตามเนื้อตามตัวอะไรเงี้ย คือในทั้งในหลอดลมหรือว่าลิ้นไก่ ลิ้นไก่ทั้งในคือยังไม่ ไม่บวมไม่คัน ไม่บวมมาก ยังไม่ปิดหลอดลม ยังไม่ถึงขนาดนั้น สมัยก่อนเป็นขนาดนั้นเลย ก็เลยไม่กินเลย ทีนี้วัน วันนี้เห็นเราก็อยากกิน ว่าหลานก็อยากกินด้วย ว่าหลานอยากลองอยากกิน ว่าหลานไม่แพ้ ก็นี่ เอามาให้ เอามาให้ดูว่ามันอันตรายอยู่นะ เนี่ย ของพวกเนี้ย หอมเดินผ่านนี่หอมยั่วน้ำลายเลยนะ หอมมาก อยากกิน เคยอยากกินมาก แต่ว่าไม่เคยตัดสินใจ ทีนี้หลานอยากกิน เอา ก็ลองกันไปกับหลาน แพ้เลยจ้า แก้แพ้ คือเรามียา ยาพวกนี้เราซื้อไว้ติด ติดบ้านอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเรากินอะไรจะแพ้ไหมหรืออะไรเงี้ย เราก็จะซื้อติดไว้อยู่แล้ว ก็เลยต้องเนี่ย เดี๋ยวจะกินยานี่แหละ อันนี้ยาตัวนี้จะไม่ง่วงจ้ะ ขี่ ขี่รถขี่อะไรจะไม่ง่วง ไม่เป็นอันตราย มันมีคนหลายๆคนที่เขากินได้ คนส่วนมากเลยแหละที่เขากินได้ แต่ว่าป้ากินไม่ได้ ต้องหยุด ดีนะกินน้อย ถ้ากินมากนี่ ต้องเข้าโรงพยาบาลได้ แบบที่ออกข่าว เข้าโรงพยาบาลเขากินน้อย แต่ป้ากินนี่หมดเลย <laughs> คัน อันนี้ไม่เกานะ ถ้าเกานี่เยอะกว่านี้นะ นี่พยายามยังไม่เกา พยายามที่ว่า เกาให้น้อยที่สุด เพราะว่ามันถ้าเกาแล้วมันจะเป็นปื้นใหญ่ๆ แผ่นใหญ่ๆ เป็นจ้ำๆที่หน้า
เป็นอะไร
พอเรา พอเราเกามากๆ เรา มันผิวมันก็จะไหม้ มันก็จะแตกตะเก็ดออกมา ดูไม่ ดู ดูแล้วน่ากลัว ป้าก็เลย เพราะมันเคยเป็นแล้ว ป้าก็จะไม่ ไม่เกา พยายามไม่เกา แค่จิ้ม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 เอา นี่จ้า ไม่มีอะไรมาก ก็อยากจะเล่าให้สู่กันฟังว่า การกินอะไรเดี๋ยวนี้อาหารการกินก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ปลอดภัยทุกทุกอย่างจ้ะ